รีวิวแมน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว DX Figure Special Selection นี่นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ริวมาไม่ได้ซื้อมา แต่ว่าใช้ฝีมือ โอ้โห ดูภูมิใจซะเหลือเกิน <laughs> นะฮะมันเป็นเครนเกมของทางญี่ปุ่นนะฮะ ก็ได้มาใช้ไปแค่100 เยนเองนะ โอ้100 เยนนี่ประมาณ 30 นิดๆบาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึง 40 บาทนะครับ อ่ะ มาดูตรงหน้ากล่องเขากัน นี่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 นะตรงนี้จะเขียนว่า Crane King Crane King เนี่ยก็คือเขาจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่มียี่ห้อเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเฉพาะในตู้เครนเกมเท่านั้น เท่านั้นนะฮะ แต่ทว่าบ้านเราเนี่ยก็มีบางที่เอามาขายแยกโดยไม่ได้อยู่ในเครนเกมก็มี ก็คืออันนี้ได้ยินจากเพื่อนที่ญี่ปุ่นเขาคุยว่าเขาบอกว่าคือพวกคนไทยเหล่านั้นอ่ะก็ประมาณว่าก็มาคีบนี่แหละ แล้วก็ไปขายในไทยอีกที หรืออาจจะมีหนทางอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นี่เป็นหน้าตาเกนมุว้านะฮะอันนี้ชื่อ Masked Rider Series DX DX อะไรเนี่ย เออ มันเป็น DXF นะ ไม่ใช่ DX ทีแรกพี่รูแมนพูดผิดนะครับ มันคือ DXF Figure Special Selection นะครับผม นี่ด้านข้างปั๊บนี่ DXF ปึ๊บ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 นี่ตรงนี้เขาก็บอกว่าใน volume 2เนี่ยจะมี 2 ตัว นั่นคือตัวเกนมุกับตัวนี่ Double นั่นเองนะครับด้านนี้ปั๊บด้านล่างปึ๊บมาแกะกันเลย ถูกไหม100 เยนเอง <laughs> เอ้ยฝีมือฝีมือ 30 กว่าบาทเองนะเนี่ย แต่จริงๆตัวอื่นที่ตักไปก็หมดไปหลายหลายเยนเหมือนกัน แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เฮ้ย นี่มันตัวอะไรนี่ <laughs> มันไม่ใช่เกนมุ มันเป็นยอดมนุษย์หัวกันกระแทก <laughs> ไม่ใช่ เอากันกระแทกหัวไว้เฉยนะฮะ แต่ทำไมกันกระแทกแค่หัวล่ะ เออ มันดูตลก <laughs> เอามาแกะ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 ออกมาแล้วยอดมนุษย์หัวกันกระแทก <laughs> เอาออกเปลี่ยนร่าง level up ชิงนี่เอ้ยอารมณ์มันเหมือนแบบไอ้นี่นะ ไปผ่าตัดมาเงี้ยทำหน้ามา ผ่าตัดหน้าเสร็จแล้วนี่ <laughs> นี่หุยสวยอ่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะฮะอ๋อแต่ตรงนี้จริงๆมันต้องไม่ใช่สีออกชมพูอย่างนี้ดิ ลงสีเพี้ยนไปหน่อยนะตรงนี้นะฮะ แต่ว่ารายละเอียด detail นี่ครบครันนะ นี่อาวุธหลอดเลือดนะฮะ ด้านหลังด้านหลัง เข็มขัดก็ detail รายละเอียดนี่เป๊ะนะฮะนี่ตรงนี้ Gamer Driver เห็นไหมโอ้เป๊ะเลยเห็นไหมเห็นไหมแต่ว่าตรงนี้น่าจะใส่รูปวาดรูปไปหน่อยเนาะ น่าจะสวยกว่านี้นะฮะอันนี้การแชทของเกนมูนั่นเอง สีม่วงนะครับ ดึงไม่ได้นะ <laughs> ปึ๊บปึ๊บนี่ slot holder โอ้รายละเอียดเขาสวยสวย เข็มขัดด้านหลัง เหมือนจะโยกได้แต่ไม่ได้หรอกมันเป็นพลาสติกอ่อนเท่านั้นเองนะฮะ <laughs> อย่าไปโยกเดี๋ยวพังเฮ้ยดูเป้าดิแอบตุง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ทะลึ่ง นี่ส่วนขา อ่ะนอกจากความสวยแล้วทำอะไรได้บ้างนี่ตรงนี้ตรงเท้านี่เขามีรูอยู่เห็นไหมเพื่อเสียบกับฐานตรงนี้นี่เองนะฮะ ชึบ ชึบ นี่ อุ้ยสวยจังเลยขยับล่ะขยับล่ะ ไม่ได้เลยแฮะ โอ้ไม่ได้เลยครับพี่น้อง หัวก็ไม่ได้ ก็ นั่นแหละตามนั้นขยับอะไรไม่ได้นะฮะแต่ก็สวยอ่ะก็โอเคอ่ะ30 กว่าบาทเองอ่ะเป็นไง30 กว่าบาทเองอ่ะ <laughs> ว้าว สวยดีครับเหมาะกับการเอาไปตั้งโชว์นะฮะปกติจะไม่ใช่คนแบบสายซื้อ figure ตั้งโชว์อยู่แล้วนะแต่อันนี้มันสนุกอ่ะก็เลยเอามา หมายถึงตอนเล่นอ่ะมันสนุกนะฮะแล้วมันก็วัดฝีมือเราด้วย มองมุมนี้นี่ หรือจะมุมนี้มันต้องมุมนี้มันถึงจะสวย เดี๋ยวค่อยๆหมุน เรามาวัดความสูงเทียบกับ LVUR นี่นะฮะ LVUR เตี้ยกว่านิดนึง นิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะนะฮะ ส่วน ลักษณะทางกายภาพแล้วก็ใกล้เคียงกันมากนะฮะต่างกันแค่ตรงความสูงนะครับว่าไงเพื่อนนะโอ้ทำไมแข็งทื่ออย่างนี้ล่ะได้ข่าวว่าคืนชีพกลับมาเป็นชินดันคุโตะหรืออะไรยังไงฮะทำไมแข็งอย่างนี้ล่ะ โอ้โหทำไมนายช่างหล่อเหลาอย่างนี้รู้สึกเห็นแล้วมันใจระทวย โอ้ เกนมุ เกนมุเกนมุ เฮ้ยไม่ใช่แล้วครับและสำหรับการรีวิว DXF Figure Special Selection ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ เพราะว่าลูกเล่นเขาไม่ได้มีอะไรมาก อย่างที่บอกก็คือไว้ตั้งโชว์สวยๆ เท่านั้นเอง แต่ว่าไหนๆก็ใช้ฝีมือได้มาแล้วก็อยากจะเอาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ลูกเล่นเป็นยังไงบ้างรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวแล้วชอบแต่ว่าไม่ได้ถึงกับชอบมาก เพราะว่ามันขยับไม่ได้นั่นเองนะครับ เอาไว้ตั้งโชว์โต๊ะทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็คงจะเท่ฟินน่าดูนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะอ่ะก่อนจากกันไปกดตัวไอบริเวณนี้นะครับ ไปดูรีวิวแมน 1.5 สนุกมากเลย <laughs> นะแล้วก็สติ๊กเกอร์ไลน์รีวิวแมนนะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นของที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยจะทยอยทยอยทยอยอัพลงให้มันหมดๆนะฮะมีเยอะมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ มุมนี้ยิ่งเท่เลยโอ้ ดูดัน
ฉันอยู่ข้างเธอผจญภัยด้วยกันในดินแดนแห่งฝัน เปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้พลันสดใสทุกใจเมื่อไร ให้คิดถึงกันไว้ ขอแค่เพียงเธอพร้อมจะทำตามใจ ไปกับ Review Man.